บุญบารมี คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ของเก่าที่ติดตามตัวมาตั้งแต่อดีตชาติไม่ธรรมดา สวัสดีครับท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ บุญกุศลที่ได้เคยสร้างมาตั้งแต่อดีตชาติ มาส่งผลจนถึงปัจจุบันนี้ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นคนที่มีบุญญาธิการมาเกิด และของเก่าวิชาเดิม จึงได้ติดตามมาในภพชาตินี้ ไม่ว่าจะเป็นวิชาอาคม รอยสักที่เคยมีมา ส่งผลให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะมาส่งผลในชาตินี้ ชาติปัจจุบัน ชาติปัจจุบันจะมาเปลี่ยนแปลงชีวิต และพลิกผันชีวิต ให้มีชีวิตที่ดีขึ้น เจริญรุ่งเรืองในทางด้านต่างๆ และของเก่าวิชาเดิมแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน แล้วแต่คนไหนได้สร้างอะไรไว้บ้าง ของเก่าเหล่านั้นก็จะตามและส่งผลมาถึงภพภูมิชาตินี้ บางคนในชาติก่อนจะเป็นคนที่ชอบทำบุญทำทาน สร้างบุญสร้างกุศล นั่งกรรมฐานวิปัสสนา จึงส่งผลให้ภพภูมิในชาตินี้ เป็นคนที่มีจิตใจที่ดีงาม หน้าตาผ่องใส และการใช้ชีวิตก็จะราบรื่น ไม่มีอะไรมาขัดขวาง หรือถ้ามีสิ่งเหล่านั้นก็จะแพ้ภัยและจะผ่านไปได้ง่ายๆ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คือคนที่มีบุญญาธิการลงมาเกิด หรือเป็นเทวดาลงมาเกิด แต่บางคนที่มีลายมือกากบาทก็บอกว่าชีวิตไม่ดีขึ้นเลย หรือการใช้ชีวิตจะติดขัดไปหมดซะทุกเรื่อง เพราะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะไม่ได้ดวงดีทุกคนเสมอไป และอาจจะไม่ใช่เทพเทวดาที่ลงมาเกิด บางคนก็เป็นคนที่ชอบสร้างบุญสร้างกุศลในภพภูมิที่แล้ว จึงส่งผลให้มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ และยังไม่ถึงเวลา เมื่อถึงเวลาแล้วชีวิตของคนที่มีลายมือกากบาท ของเก่าหรือบารมีเดิมที่ติดตัวมา จะส่งผลให้ชีวิตของท่าน ปี 2567 ในช่วงต้นปีไปหากลางปีนี้ ชีวิตของคนที่มีกากบาท บุญเก่าบารมีเดิม หรือของเก่าที่ติดตัวมา ส่งผลให้ชีวิตของท่านดีขึ้นตามลำดับ เพราะคนที่มีลายมือกากบาทนั้น จะมีทุกคนเป็นไปไม่ได้ คนที่จะมีได้จะเป็นเทพเทวดาที่ลงมาจุติ หรือคนสร้างบุญสร้างกุศลในภพภูมิที่แล้ว บุญกุศลบารมีเดิม จึงส่งผลให้คนเหล่านั้น มีดวงโชค ดวงลาภ ที่จะส่งผลในไม่ช้านี้ ในต้นปี 2567 นี้ ท่านเตรียมตัวรับทรัพย์ เป็นมหาเศรษฐี ท่านวางแผนชีวิตไว้ให้ดี เพราะชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป บางคนก็ได้บอกว่า รอเวลานี้มานานแล้ว อยากให้เป็นเช่นนั้น แล้วเรามาลองดูว่าคำทำนายนี้ แม่นจนขนลุกหรือไม่ คำทำนายนี้เป็นคำทำนายดวงเจาะลึก เป็นการหยิบเสี่ยงโชค หยิบไพ่ สำหรับคนที่มีลายมือกากบาท ดวงชะตาท่านไม่ธรรมดาจริงๆ บ่งบอกว่าท่านเป็นคนที่มีบุญญาธิการ เป็นนักรบในยุคสมัยก่อน หลายสำนักหลายอาจารย์ได้บ่งบอกไปในทิศทางเดียวกัน ว่าคนที่มีลายมือกากบาท ดวงในต้นปีนี้ จะเป็นคนที่ดวงดี เป็นมหาเศรษฐีเงินร้อยล้าน พันล้าน แต่ต้องดูลายมือดีๆ ว่าลายมือเป็นเช่นไร องค์ประกอบของเส้นกากบาทเป็นยังไง ดูเนินรอบข้างรอบทิศ เนินพฤหัสเนินศุกร์ เส้นแต่ละเส้นเชื่อมโยงกันไปในทิศทางใด ไม่ใช่มือแบนราบเรียบ ถ้าเป็นแบบแบนราบเรียบ ก็หมายความว่า ชีวิตตกอับ ชีวิตจะยากจน ทำอะไรก็จะติดขัดไปหมด มีวิธีแก้ไข เปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน เพราะคนที่จะมีกากบาทกลางฝ่ามือได้นั้น ก็หมายความว่า อดีตชาติท่านเคยทำบุญไว้มาก แต่ถ้าเป็นแบบนี้เราก็สามารถเปลี่ยนตัวเอง จากที่ไม่เคยทำบุญเลย คิดแต่กินบุญเก่า ก็ให้เริ่มทำบุญตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป มันสะสมบุญสะสมกุศลให้มากๆ เพื่อที่จะส่งผลให้ถึงตัวเราเร็วขึ้น เพราะว่าบุญเก่าบารมีเดิมของเรามีอยู่อยู่แล้ว ยิ่งทำมากเท่าไหร่ ชีวิตอาจจะดีกว่าคนที่มีลายมือ มีฝ่ามือนูนเป็นเนินพฤหัสเนินศุกร์ด้วยซ้ำไป อาจจะรวยกว่าเป็นมหาเศรษฐีเร็วกว่าคนพวกนั้น ขอแนะนำให้สะสมไปเรื่อยๆ สะสมไปมากๆ บุญเก่าวิชาอาคมเดิม ที่ท่านได้เคยสร้างไว้ ของเหล่านั้นยิ่งจะมาหาท่านเร็วขึ้น และอาจจะดีกว่าคนที่ได้รับบุญบารมีก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำไป แล้วจะทำให้เรามองเห็นว่า ชาติที่แล้วหรือชาติก่อนๆว่าเราได้สร้างบุญหรือทำอะไรไว้บ้าง พอถึงเวลาบุญเหล่านั้น วิชาเหล่านั้นก็จะส่งผลถึงวิ่งมาถึงตัวเราเร็วขึ้น ทำไว้มาก สร้างไว้มาก ชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองแบบไม่มีอะไรฉุดไว้ คนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นคนที่มีจิตใจห้าวหาญเด็ดเดี่ยวไม่เกรงกลัวใคร แต่ต้องดูตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น คนที่มีลายมือแบบนี้ เป็นคนที่มีวุฒิภาวะสูง ชอบเป็นผู้นำคน ไม่ชอบเป็นทาสรับใช้ใคร ชาติที่แล้วอาจจะเกิดเป็นชาย ชาตินี้อาจจะเกิดเป็นหญิงก็สลับกันไปมา ชีวิตเราดวงชะตาก็พลิกผันไปพลิกผันมาแบบนี้ เวียนว่ายตายเกิดเป็นเรื่องธรรมดา แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมที่เราได้สร้างสะสมไว้ ว่าชาติต่อไปเราจะได้เกิดเป็นอะไร แล้วจะได้ทำบุญแบบไหน เกิดเป็นคน เกิดเป็นสัตว์ ก็สามารถวางแผนทำชีวิตทำบุญทำทาน ให้บุญกุศลเหล่านั้นส่งผลให้ชีวิตของเราดีได้ การเวียนว่ายตายเกิด ถ้าบุคคลใดไม่เชื่อในเรื่องนี้ บุคคลนั้นน่าสงสารเป็นอย่างมาก เพราะจะทำอะไรก็จะคอยติดคอยขัดไปหมด ชีวิตไม่เจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอน ถ้าท่านทำจิตใจให้ตั้งมั่น แล้วดึงพลังออกมาจากอดีตที่เคยสร้างสะสมเอาไว้ พลังงานความดีจะดึงดูดพลังงาน ให้ท่านดึงกลับมาใช้ให้หมด หลายคนไม่เชื่ออาจจะบอกว่าเป็นเรื่องเลอะเทอะ เราขอยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงอย่างแน่นอน เรื่องวิชาหรือการดึงดูดบุญเก่ามาใช้ มีตัวอย่างให้เห็นหลายคนแล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ทั้งออกข่าวหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่ง และแหล่งข่าวหลายสำนักแล้ว และยังมีเรื่องเล่าหลายหลายคนที่ยังสามารถจำอดีตชาติของตนเองได้ ว่าตนเองเคยเป็นอะไรและได้สร้างความดีอะไรไว้ และเชื่อกันว่า ความดีที่เคยสร้างสะสมมาหรือวิชาอาคมที่เคยมี และสามารถดึงกลับมาใช้ เรื่องนี้มีจริง เช่น กรรมชั่ว กรรมนี้ติดตัวเราไปตลอด จนกว่าเราจะชดใช้กรรมหมด ก็ไม่ต่างกันกับเรื่องกรรมดี หรือบุญบารมีวิชาเก่าวิชาเดิม ก็สามารถชดใช้บุญดีบุญเก่าในภพชาติต่อไปได้ ส่วนคนที่สามารถจำอดีตชาติของตนเองได้ ก่อนที่จะเกิดมาหรือมาเกิดได้ทำกรรมชั่วไว้เยอะ เลยได้ตกนรกหมกไหม ทำให้ต้องลงไปชดใช้กรรมในนรก จนหมดเวรหมดกรรม แล้วท่านยมบาลได้ถามว่าจะดื่มน้ำไหม คนผู้นั้นส่ายหน้าแล้วเดินจากไป ต่างจากคนอื่นๆที่ได้ดื่มน้ำ เพราะท่านที่ไม่ได้ดื่มน้ำนั้น กลับเกิดในชาติปัจจุบัน และสามารถจำเรื่องในอดีตชาติได้ทุกอย่างที่เคยได้ทำไว้ จึงส่งผลให้ชาติปัจจุบันทำให้เขาเหล่านั้นได้สร้างบุญสร้างกุศล บำเพ็ญเพียรภาวนาทำไปเรื่อยๆทำไปเยอะๆจนลบล้างกรรมเก่าตามไม่ทัน ส่งผลให้บางคนที่มีลายมือกากบาท ตกมาในชาตินี้จึงเป็นคนที่ดวงดี เป็นคนดวงมหาเศรษฐี เพราะบุญเก่ากรรมเก่าหรือวิชาอาคมเก่าๆของท่านได้ติดตามตัวของท่านมา แต่ละคนไม่เหมือนกัน สุดท้ายปีนี้ปี 2567 คนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือจะกลายเป็นคนโชคดีร่ำรวยเงินทองเป็นมหาเศรษฐีเงินล้าน ถ้าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้แล้วขอให้น้อมรับคำทำนายนี้ เพื่อที่จะเปิดดวงเปิดโภคทรัพย์ของตัวท่านให้บุญบารมีเก่าได้ทำงานและเป็นคนโชคดีตลอดไป สาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง และขอขอบคุณแหล่งข้อมูลเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่อง Chayanto-Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ